เป็นตัวแทนขายขายยังไงให้รวย ไม่มีตัวแทนคนไหนค่ะ ที่ลุกขึ้นมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือเป็นนักธุรกิจขายตรง หรือแม้ว่าจะเป็นคนที่ขายประกันชีวิต เข้ามาแล้วเนี่ยล้วนแต่อยากรวยทั้งหมด แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในวงการนี้แล้วจะสำเร็จแล้วก็รวยได้ ถ้าคุณอยากรวยพี่หญิงแนะนำแบบนี้ค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องสร้างตัวตนก่อน คุณต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณต้องทำให้คนรู้จักคุณก่อน อย่าไปหวังแค่ยิง ad ขายอย่างเดียว เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันจะสูง หรืออย่าไปคาดหวังว่าแม่ทัพ upline หรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะต้องทำการตลาดอย่างเดียว คนขายเนี่ยมีเยอะ คุณนะคะจำเป็นที่จะต้องทำให้เขาเนี่ยติดตามคุณให้ได้ก่อน ยิง ad อย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้ขายแบรนด์เดียว หรือคุณอาจจะขายแบรนด์นี้แป๊บหนึ่งแต่คุณอาจจะไปขายแบรนด์อื่นต่อก็ได้ แต่ตัวตนของคุณค่ะ คุณจะไปขายแบรนด์ไหน คุณจะไปขายแบรนด์ A แบรนด์ B คุณจะไปขายกี่แบรนด์ก็ได้ คุณขายได้หมดค่ะ ตัวตนของคุณเนี่ยจะอยู่กับคุณไปตลอดกาลดังนั้นเนี่ยอย่าไปโลภด้วยการต้องทำอะไร ต้องเอาตังไปเปิดบิล นั่งกระดิกเท้ารอ แล้วยอดมันจะต้องเข้า มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ทุกอย่างนะคะ เราต้องทำถ้าเกิดเรามีตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยวิธีการเนี้ยมันเป็นวิธีการที่แน่นอนที่สุด ต่อให้โลกออนไลน์มันเปลี่ยนไปกี่แพลตฟอร์มก็ตาม ตัวตนของเราไม่มีใครสามารถมาก๊อปปี้ได้ ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้นะคะ และข้อที่ 2 คือ คุณต้องมีความเชื่อต่อสินค้าที่คุณขาย คุณต้องมีความเชื่อต่อบริษัทหรือต่อแบรนด์ที่คุณไปเป็นตัวแทนอยู่ คุณต้องเชื่อในตัวแม่ทีม คุณต้องเชื่อในตัว upline หรือแม้กระทั่งคุณต้องเชื่อในตัวเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปขายอะไรก็แล้วแต่เราไม่เชื่อในตัวเจ้าของแบรนด์เลย เราไม่เชื่อในตัวสินค้าเลย เวลาที่เราจะไป present หรือไปนำเสนอ แล้วคุณไม่มีความเชื่อกับตัวสินค้านั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือคุณจะแสดงออก มันจะทำให้คุณเนี่ยดู fake ต่อให้คุณเก่งขนาดไหน คุณไม่สามารถหลอกลูกค้าด้วยสีหน้าด้วยแววตาของคุณได้ค่ะ บางคนนะคะขายสินค้าได้อย่างหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ยไปซื้อสินค้าอีกยี่ห้อหนึ่งมาใช้ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ตัวเองไม่ได้ใช้ เวลาลูกค้าถามถึงประสบการณ์ คุณก็เออเอออาอาตอบคำถามลูกค้าไม่ได้หรือตอบได้แบบข้างๆคูๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจับผิดคุณได้เลย และข้อที่ 3 ค่ะ คุณต้องออกมาไลฟ์มันเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่นักขายเก่งๆเขาทำกันคือยั่วให้ลูกค้าเนี่ยอยากได้ก่อนข้อที่ 2 คุณต้องโชว์ความจริงใจกับลูกค้า คุณต้องบอกว่าสินค้าเนี่ยมันมีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไร คุณต้องบอกให้ได้ว่าสินค้าของคุณเนี่ยเหมาะหรือไม่เหมาะกับใคร อันนี้คือข้อดีนะคะ เหมาะกับคุณไม่เหมาะกับใคร บอกว่าตัวเราเองเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญในวงการ หรือคุณเนี่ยเคยใช้สินค้าตัวนี้ คุณคือคนที่มีประสบการณ์ และวิธีการนี้ที่คุณกำลังออกมาบอกออกมาไลฟ์มันคือวิธีการที่แก้ปัญหาได้จริง แล้วคุณก็เอามาแก้ปัญหาของตัวคุณเองได้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณสามารถนำเสนอผ่านไลฟ์ได้ดี แล้วคุณอินกับสิ่งที่คุณขาย คุณอินกับสิ่งที่คุณใช้ คุณนำเสนอทุกอย่างตามธรรมชาติ คนฟังจะอินกับคุณ ต่อให้คุณไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งมากสักเท่าไหร่ แต่จำไว้นะคะว่าพูดจาก inner มันจะทำให้คนฟังรับรู้แล้วเชื่อมั่นในตัวสินค้าของคุณเพิ่มนำไปสู่กระบวนการของการปิดการขายได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ